สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวสกุชี่ทั้งหมดนะคะในรถนี้นะคะ แต่ว่าเราโนขายนะคะเดี๋ยวมาดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ แต่เราขอบอกก่อนนะคะ3ชิ้นนี้นะคะ ก็จะ มีคนจองแล้วนะคะ โฟกัสนี้เค้กนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นโฟกัสขนมปังแล้วก็จะมี มาการองนะคะ นี่นะคะก็จะ
ฉันขอยืมมาจากงานแสดงไดโนเสาร์
มีคนจองนะค่ะ15 บาทนะคะ แล้วก็จะมี
เพื่อนช่างก่อสร้าง
ขนมปังคิตตี้นะคะ
เพื่อสร้าง
แล้วก็จะเป็นมาการองค่ะ
แผนก็คือใช้ไดโนเสาร์ทำให้คนกลัว
นี่นะคะเค้กทั้งหมดนะคะที่เรามี นี่นะคะเชอรี่หลุดไปนะคะ
ยักษ์ขึ้นมาได้ยังไงล่ะ
ชิ้นนี้นะคะ
ระบบถ้ำอยู่ใต้เมืองทั้งเมืองพอดี
มันไม่สโลว์นะขาย15 บาทนะคะ เดี๋ยวมันไม่ได้ขายนะแค่หมายถึงว่าถ้าเขามีคนซื้อนะคะ
ตอนกลางดึก
อันนี้ก็15 บาทเหมือนกัน ก็มีคนซื้อไปแล้วนะคะ
เหรอใช่ซะที่ไหน พวกคุณเป็นจอม
ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้
วิทยาศาสตร์ชั่วขโมยโรแกรนนั่นก็เครื่องพ่นไฟ
อันต่อมานะคะก็จะพวกจัมโบ้จัมโบ้จัมโบ้ทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูอันแรกกันนะคะ เป็นแพนด้าบันจัมโบ้ค่ะ มันอาจจะ slow นะคะ แต่ว่ามือเรา จะแค่นิ้วเดียวนะคะ เอ๊ะ มือเดียวนะคะ ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์จัมโบ้นะคะ
สายไปแล้ว ถูกขังแล้ว เราต้องไปทางอื่น
แล้วก็จะเป็นปังปอนคุมะนะคะ ก็เป็นของแท้นะคะ
อยู่ในถ้ำมีจริงๆด้วยเหรอ ใช่ค้างคาวด้วย ผมไม่ได้โกหกทุกเรื่องนะ ทางเดียวที่เราจะออกไปได้ก็คือเราต้องร่วมมือกันทุกคนเลย
มันสโลว์นะคะ
ข้างล่างมันแย่ แต่ว่าเราไม่มีทางเลือก มีเวลาพูดก็ต้องมีเวลาทำ
อันต่อมานะคะก็จะเป็นพวกมีแท็กประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นอมยิ้มบันนะคะ สโลว์นะคะ แล้วก็จะเป็นแท็กนะคะ หรือแพ็กเกจนะคะ ก็จะเป็น กุชชี่หน้ามานะคะ สโลว์นะคะ แล้วก็จะเป็นแท็กนะคะ หรือว่าแพ็กเกจนะคะ ต่อมานะคะก็จะแกมพวกแบบมินินะคะ แต่ว่านี้ก็ กลางๆนะคะ มันไม่ใช่มินินะ แต่มันก็ นิ่มมากแล้วก็ slow มากนะคะ นี่มันยังไม่ขึ้นเลยค่ะ slow มาก นะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้นะ แล้วก็จะเป็น มันโดนกัดค่ะ แต่ว่าไส้มันไม่ได้แบบ ทะลักออกมานะ แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะเพิ่งซื้อเมื่อวานเองนะสโลนะคะ แล้วก็จะเป็นเกี๊ยวค่ะ ก็อันนี้นะ แล้วก็อะไรนะคะจะไม่ได้นะคะ แล้วก็จะไม่แท็กเขานะ
ไวตามิลมีโปรตีนจากถั่วเหลืองเต็มเมล็ดโอเมก้า 3 6
และก็สองชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเมลอนค่ะ ก็จะเป็นแพนด้าบันนะคะ สีสดมากก็สโลมาก นี่นะคะ แล้วก็มีทั้งหมดอยู่ประมาณแค่นี้นะคะ
ธรรมชาติแท้ ขอแนะนำใหม่นมโฟร์โมสต์กลิ่นข้าว
ก็อันนี้นะคะที่เรามีอยู่นะ
อร่อยต้องลองวันนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
อาจจะโฟกัสไม่หมดนะคะ
ต้องนีเวียคูคิกเทพสบายสามเท่านีเวียคูคิก
ครั้งนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 มีทั้งหมด 18 ชิ้นค่ะ เย้ บ๊ายบาย